หน้าที่อันเอกอุของพ่อปู่ฤๅษีสมิงไพรก็คือการดูแลอาถรรพ์ไสยเวท พลังร้าย พลังดำ พลังจร อันธพาลเกี้ยวกาดต่างๆ ของสัมภเวสี ภูตผีปีศาจยักษ์มารทั้งหลาย บางครั้งนายพราน หรือคนป่าคนดอยชาวเขา หรือแม้แต่ชาวเมืองที่เข้าไปในป่า แล้วก็เข้าไปในป่าลึก บางครั้งก็จะต้องพบกับอาถรรพ์ อาถรรพ์คืออะไร อาถรรพ์ก็คือสิ่งที่ขัดกัน ไม่ถูกใจกัน ปฏิฆะต่อกัน มุ่งร้ายซึ่งกันและกัน จึงเกิดความอาถรรพ์ขึ้นมา ความอาถรรพ์มาจากไหน เกิดขึ้นมาอย่างไร อาถรรพ์นี้เกิดขึ้นมาจากที่ว่าเราไม่เคารพซึ่งกันและกัน จึงเกิดอาถรรพ์ขึ้นมาเป็นปรปักษ์ต่อกัน ซึ่งจะมุ่งร้ายต่อกัน สิ่งที่เราจะแก้ความอาถรรพ์นี้ได้ก็คือว่าเราจะต้องมีความกตัญญู มีเอื้อเกื้อกันต่อกัน ความที่เป็นอาถรรพ์นี้ก็จะหายไป การเกิดสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ ขั้นตอนก็จะมีด้วยกันเจ็ดประการ หรือว่าเจ็ดขั้นตอน ก็คือแรกๆ เลยก็เกิดจากความขัดใจกันเนาะ ขัดกันเนาะ สอง ก็จะเป็นปรปักษ์ต่อกัน คำว่าปรปักษ์นี่คืออยู่ตรงข้ามกัน อยู่คนละฝ่ายนะ สาม ก็จะเกิดความอาถรรพ์นะ อาถรรพ์ก็ตามที่แปลไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามุ่งร้ายซึ่งกันและกัน สิ่งที่ขัดแย้งกันนะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ 3 ต่อไปข้อที่ 4 ก็จะมุ่งร้ายต่อกันละนะ มุ่งร้ายก็คือว่าปองร้ายต่อกัน จะอาฆาต จะทำร้ายซึ่งกันและกันนะ ห้า ความเห็นไม่ลงรอยกันนะ หก ถือคติตนเองเป็นใหญ่อำเภอใจ เจ็ด ก็จะเกิดอหังการ คำว่าอหังการนี่ก็คือว่า กูเก่ง กูแน่ กูมี กูเจ๋ง กูไม่ฟังใคร อำเภอใจ ก็จะอยู่ในอหังการเนาะ การที่เรายึดตัวเราอะ ความเย่อหยิ่งจองหอง ความทะนงตัวว่าเก่ง ความก้าวร้าว ด้วยการถือว่าตนเองสำคัญกว่า เก่งกว่า แล้วก็หลงตัวเอง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองตัวเองไม่ออกว่าเรามีความอหังการ ต้องให้กัลยาณมิตรเป็นกระจกส่องดูตัวเรา นี่แหละ พอเรามีตัวอหังการ ก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่ขัดแย้งกัน มุ่งร้ายต่อกัน เป็นปรปักษ์ต่อกัน